สวัสดีครับผมพิรัตน์เพชรจันเพ็ญศึกษาอยู่แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศครับผมปี2ครับปวช2
อินเทอร์เน็ตในสถานศึกษาทำอะไรบ้างคะ
ใช้ในการดาวน์โหลดไฟล์เล่นเกมแล้วก็ทำงานครับ
ความถี่ในการใช้น้องใช้บ่อยแค่ไหนคะ
ทุกวันเลยครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ส่วนใหญ่ใช้เป็นอะไรคะ
แล็ปท็อปครับ
กับความเร็วของสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมคะ
ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าความแรงแล้วก็ความเสถียรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
แล้วมีปัญหาบ่อยไหมคะอย่างเช่นหลุดหรือแบบช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีปัญหาบ่อยอยู่ครับเรื่อง ปิงของอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรื่องสัญญาณความเร็ว
แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาน้องสามารถขอความช่วยเหลือจาก ผู้ดูแลระบบหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้ง่ายไหมคะ
ได้อยู่ครับ
รู้สึกต้องการบริการอะไรเพิ่มไหมคะในการใช้งานเครือข่าย
ก็ไม่มีครับ
คิดว่าเราควรเพิ่มบริการอะไรในการใช้งานระบบเครือข่ายไหมคะ
เป็นAccess Point Router Wi-Fi ครับพี่ให้มันใช้งานเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วย
ถ้าหากว่าในอนาคตจะมีการปรับปรุงระบบเครือข่ายนะคะน้องต้องการให้มันรองรับในการใช้งานด้านใดบ้างคะ
ถ้ามีการปรับปรุงผมอยากให้เพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ต สักประมาณ50 เมก เพื่อให้ดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
แล้วโดยรวมแล้วน้องมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อยากให้คอมทุกตัวของแผนกนี้ ปรับแก้การ์ด Wi-Fi ใหม่ด้วยครับเพราะว่าเวลาเชื่อม Wi-Fi บางทีมันหลุดสัญญาณขาดหาย
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ